ไอ้โคมไฟไอ้โคมไฟโชว์เนี่ยนะ
อ่าอ่าอ่า
ที่มาจากอินเดียเนี่ยนะแล้วก็ไปเขมรต่อนะ
ค่ะ อืม
เอ่อตอนนี้เนี่ยมีปัญหาคือ งานจบไปแล้วนะ
อือหือ
เงินยังไม่ได้จ่ายเขา เพราะเพราะกรรมการกรรมการรับมอบงานเขาไม่เอาเขาไม่รับมอบงานไง
อ้าว
เงินยังไม่จ่ายเขา
เอาฟ้องกันเยอะแยะมากมายนี่ยังไม่ได้ตังค์อยู่เนี่ย
ยังไม่ได้สักบาทหนึ่งเลย
เอางานนี้นะ
เพราะ ยังไม่ได้สักบาทหนึ่ง
ตั้งแต่มกรามาเนี่ย
เพราะว่า กรรมการที่เขาให้ตั้งมารับมอบมีสามคนใช่ไหม
อือหือ
สองคนไม่ยอมเซ็นรับแล้วลาออกเลยนะ
อืม อืม
อือหือ
ตอนแรกจะลาออกจากกทมแล้วเขาบอกเฮ้ยไม่ต้องลาออกจากกรรมการก็พอ
อือหือ
พอไม่รับมอบงานปุ๊บก็เบิกเงินไม่ได้สิเพราะว่าเหลือกรรมการคนเดียว
อืม
สองงานละถ้าคุณจะไปแต่งตั้งเพิ่มก็ไม่ได้เพราะว่างานมันจบไปแล้ว
อืม
อืม
ก็ปัญหาคาราคาซังอยู่ว่าไม่มีการเซ็นรับมอบงานไฟโชว์ที่ว่านี้
อือหือ
ใช่ไหมก็ทำให้ ก็เบิกเงินไม่ได้สิ